ชันชีกันเหมือนเดิมคุณผู้ฟังฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อความสนุกนะฮะ นะครับ อย่าอะไรมากนะครับ ใช้ดุลพินิจวิจารณญาณเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อไม่นานมานี้เองคุณผู้ฟังที่สถานที่นะครับแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่ กรุงเทพมหานครด้วยนะฮะ เรื่องนี้ผมขออนุญาตนะครับ หยิบเรื่องราวเรื่องนี้มาแชร์ให้ฟังกันนะครับ นะฮะแล้วก็ต้องขออนุญาตด้วยทุกคนนะฮะที่ได้มีการเสียชีวิตในเรื่องเหตุนี้ด้วยนะฮะคืนนี้ด้วยนะครับ เรื่องนี้คนที่ไปเจอมานะครับ เจอด้วยตัวเองนะฮะนั่นก็คือน้องเต้นะฮะผมให้ชื่อว่าน้องเต้แล้วกันนะฮะเสียงอะไรกูกักกูกักทำเอาขนลุกอีกแล้วนะฮะ นะครับน้องเต้นะฮะเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งนะฮะเกิดขึ้นกับตัวเองกับเพื่อนนะฮะ นะครับ ที่สถานที่แห่งหนึ่งนะนั่นคือเป็นร้านอาหารนะคุณผู้ฟัง ครับเต้เล่าให้ฟังเรื่องนี้นะครับ บอกว่ามีอยู่วันหนึ่งนะครับ ตอนนั้นด้วยความที่ตัวเองเนี่ยยังคงเป็นวัยรุ่นอยู่นะฮะก็กำลังนั่งดื่มนะฮะนั่งดื่มนั่งทานกันอยู่ที่บ้านนี่แหละนะครับ ที่บ้านของเขานะฮะแต่ก็นึกสนุกขึ้นมานะครับ จะไปทานข้างนอกนะฮะนั่นก็คือต้องลุกขึ้นออกจากบ้านนะครับ เพื่อที่จะไปดื่มกันต่อที่ข้างนอกที่ร้านอาหารคุณผู้ฟัง แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านอาหารนี้แหละนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเต้บอกว่าไปกับเพื่อนนะฮะกับชายนะฮะอีกคนหนึ่งนะซึ่งพารถกันไปนะฮะคนละคันเลยนะฮะไปเพื่อที่จะไปที่ร้านอาหารแห่งนี้แหละนะครับ ไปถึงปั๊บเนี่ยก็เป็นบรรยากาศร้านอาหารที่นั่งแบบสบายๆอ่ะคุณผู้ฟังนะฮะด้านหน้านะครับกะว่าจะไปนั่งกันแบบชิลๆเนี่ยนะฮะพอไปถึงนะฮะตอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะดึกแล้วล่ะนะครับ ไปถึงเข้าไปถามพนักงานนะฮะว่า ยังมีที่นั่งมีอะไรที่พอจะให้นั่งบ้างนะฮะทางเจ้าหน้าที่พนักงานนะฮะ PR นะครับที่มารับเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยพี่เดี๋ยวมันมีห้อง VIP นะ เป็นห้อง VIP อยู่เป็นคาราโอเกะนี่แหละนะครับ มีอยู่3ห้อง นะฮะตอนนี้มันมีว่างอยู่พี่สนใจที่จะไปนั่งหรือเปล่านะฮะเต้บอกว่าถ้างั้นก็ดีเลยนะฮะไหนๆก็มาแล้วนะก็ไปนั่งที่ ห้อง VIP เลยดีกว่านะครับ แต่ก่อนที่เขาจะไปนั่งตอนนั้นเนี่ยทางเต้นะครับเขาได้ไปจอดรถแล้วนะฮะจอดรถที่ ข้างหลังร้านนะครับ แต่ว่าชายเนี่ยฮะเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่พารถมาเนี่ยก็ยังไม่เดินเข้ามานะครับ แต่ว่าเขาเห็นแล้วตอนที่เขาจะเดินเข้ามาในร้านเนี่ยเขาเห็นชายเนี่ยนะฮะกำลังทำอะไรที่รถก็ไม่รู้นะฮะนะครับเขาก็เลยไม่ได้สนใจอะไรเดินเข้ามาครับเขาก็ ได้ไปนั่งที่ห้อง VIP นี่แหละนะครับนะฮะแต่ทีอาร์เนี่ยบอกว่ามันมีว่างอยู่นะฮะมีว่างอยู่2ห้องคือห้องที่2กับห้องที่1เนี่ยส่วนห้องที่3เนี่ยก็มีลูกค้าอยู่มีแขกอยู่ว่างั้นเถอะนะฮะเต้ก็บอกว่าถ้างั้นก็เอาห้องที่1แล้วกันนะฮะพอพูดว่าห้องที่1เท่านั้นแหละเหมือนกับว่าเจ้าพนักงานเนี่ยจะนึกขึ้นได้หรือว่าจะคิดขึ้นได้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะฮะนะครับพนักงานก็เลยบอกว่าอ๋อ มันมีห้อง2ฮะห้อง1เนี่ยมีลูกค้าอยู่นะครับเต้บอกว่าอ้าวเมื่อกี้บอกว่าว่างอยู่นะฮะพนักงานก็เลยบอกว่าลืมไปนะฮะว่ามีลูกค้าอยู่เอาเป็นว่าเป็นห้อง2แล้วกันนะครับในว่าห้อง1เนี่ยมันไม่ว่างนะครับมันว่างห้อง2โอเคเขาก็เลยจัดการห้อง2นะครับเปิดห้อง2เพื่อที่จะไปนั่งดื่มนั่งทานกันนะครับแล้วชายนะฮะนะครับที่เดินเข้ามาเพื่อนของเต้นี่แหละเนี่ยที่มาด้วยกันนะครับมาด้วยกันเนี่ยมึนงงกันหมดแล้วนะตอนนั้นก็มึนๆกันแล้วเมากันแล้วนะครับเพราะว่าดื่มกันมาแล้วก็พยายามที่จะมองหาเด็กนะฮะและสายตาของเขาเนี่ยเหลือบไปเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะซึ่งหน้าตาดี นะฮะหน้าตาดีมากนะครับก็หมายตาไว้นะครับว่าเดี๋ยวจะเอาเด็กน้องคนนี้แหละนะฮะพาไปนั่งนะครับไปชงเหล้าไปอะไรให้ดื่มนี่แหละนะเป็นเด็กนั่งดิ้งนี่แหละนะจะพาเข้าไปในห้องนะครับเพื่อที่จะไปนั่งคุยนั่งอะไรด้วยกันนี่แหละนะครับหมายตาไว้แล้วนะฮะก็เลยเดินเข้าไปในห้องไปที่เต้นี่แหละที่เพื่อนนั่งอยู่นะครับพอไปถึงปั๊บก็นั่งดื่มกันอยู่นะฮะก็เลยชายเนี่ยคุยกับเพื่อนนะฮะคุยกับเต้บอกว่าเนี่ยเมื่อกี้เจอผู้หญิงน้องผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดีมากนะฮะเดี๋ยวงี้ดีกว่านะฮะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ เอาเด็กคนนี้แหละนะครับน้องผู้หญิงคนนี้เข้ามาในห้องนะครับเพื่อที่จะมานั่งคุยนี่แหละเป็นเด็กนั่งดิ้งไงนะฮะเป็นเด็กนั่งดิ้งนะฮะมานั่งดื่มดิ้งอะไรนะครับเต้บอกว่า จะดีเหรอนะฮะ ชาบอกว่าดีชอบคนนี้แหละน่ารักดีหน้าตาน่ารักดีนะครับก็บอกว่าไม่รู้ไม่แน่ใจว่าน้องเขาว่างหรือเปล่านะฮะก็เลยนั่งดื่มนั่งกินชายด้วยความที่แหมลุกลี้ลุกลนนะฮะ อยากจะได้น้องผู้หญิงคนนี้มากนะครับเพื่อที่จะมานั่งคุยในห้อง นะฮะก็เลยลุกขึ้นครับลุกขึ้นจากในห้องนะฮะเพื่อที่จะเดินไปหาน้องผู้หญิงคนนี้ไปตามไปดูนะฮะว่า เขาอยู่หรือไม่หรือว่าเขาว่างหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะ พามาไปแล้วนะฮะแกหายไปเลยฮะ นะครับชายนี้หายไปเลย จนที่สุดเนี่ย เต้ที่นั่งอยู่ในห้องเนี่ยรออยู่ตอนนั้นรอนานมากนะฮะ เห็นชายยังไม่กลับมา เอ๊ะมันไปไหนอะไรของมันเนี่ยดึกแล้วตอนนั้นฮะดูข้างนอกเนี่ย ลูกค้าที่นั่งกันอยู่ข้างนอกเขาทยอยกลับกันหมดแล้วนะฮะแต่ว่าชายเพื่อนเขาที่ออกไปหาน้องผู้หญิงเนี่ย ยังไม่กลับเข้ามา เขาก็เลยสงสัยนะครับก็เลยต้องออกไปดู นะฮะตอนนั้นออกไปดูเลยนะฮะแล้วก็ถามพนักงานว่า เห็นเพื่อนของพี่หรือเปล่าที่เดินออกมาจากห้องแล้วก็เห็นว่าจะมาดูน้องผู้หญิงนี่แหละ เขาบอกว่าเอ๊ะเขาไม่เห็นนะพนักงานเนี่ยบอกว่าไม่เห็นนะฮะถ้าแหละพอไม่เห็นนะคิดว่าเต้เลยคิดว่าสงสัยชายเนี่ยต้องใช้นิสัยเดิมๆนะฮะนั่นก็คือการ ชิ่งนะฮะมาดื่มพอเมาเสร็จก็ แอบกลับบ้านอะไรประมาณนั้นนะฮะ นะครับก็เลยเช็คบิลเช็คอะไรนะเพื่อที่จะออกไปนะครับแต่พอตอนออกไปนะฮะคุณผู้ฟัง จะเดินไปรถนะฮะเต้เหลือบไปเห็นรถนะครับของชายยังจอดอยู่ฮะ รถยังจอดอยู่แสดงว่าคนยังอยู่ หรือว่ามันจะหลับอยู่ในรถนะฮะก็เลยเดินไปดู พอเดินไปดูเนี่ยในรถไม่มีชายอยู่เอ้าแล้วมันไปไหนเนี่ยนะครับแสดงว่ายังไม่กลับหรือว่ามันไปเมาอยู่ตรงไหนหรือเปล่าหรือว่าไปแอบหลับอยู่หรือเปล่าก็เลยเดินกลับมาที่ร้านอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมาคุยกับเจ้าของร้าน ว่าเนี่ยเพื่อนผมหายไป เพื่อนผมหายไปเนี่ยรถเขายังอยู่เลยนะเนี่ยเขายังไม่กลับเขายังไม่ไปไหนเลยช่วยหาหน่อยนะฮะเผื่อว่าจะเมาแล้วก็ไปแอบหลับอยู่ตรงไหนหรือเปล่านะฮะ นะฮะเขาก็เลยพยายามหากันทุกซอกทุกมุมเลยนะไม่เจอฮะ พอไม่เจอก็ไปหาในห้องคาราโอเกะห้องที่3ก็ไม่มีลูกค้าก็ลุกขึ้นไปแล้วนะฮะห้องที่2นี่แน่นอนนะก็ห้องที่เขาไปเปิดก็คงไม่มีนะครับแล้วมันมีอยู่ห้องหนึ่งฟัง นั่นก็คือห้องที่1เต้ก็บอกว่าเจ๊ ช่วยเปิดห้องนี้ให้ผมดูหน่อยได้ไหมเผื่อเพื่อนผมเมาแล้วมันไปนอนอยู่ ในห้องนี้ เจ๊เจ้าของร้านก็บอกว่าไม่มี ไม่มีแน่นอนเพื่อนไม่ได้ไปแน่นอนในห้องนี้นะฮะเต้ก็บอกว่าแหมเจ๊ก็เปิดให้ดูหน่อยนะเผื่อว่ามันไปแอบนอนอยู่อะไรเพราะรถมันอยู่มันยังไม่กลับอ่ะนะฮะ แหมเจ๊ก็พยายามที่จะไม่เปิดห้องนะฮะไม่เปิดห้องไม่ยอมท่าเดียวเลยนะจนเต้นี่บอกว่าเจ๊เกิดไม่มีอะไรในห้องนี้ทำไมเจ๊ไม่เปิดให้ดูล่ะเผื่อเพื่อนผมไปนอนอยู่ในห้องนี้เจ๊ก็เลยพูดออกมาว่าโอเคเดี๋ยวเปิดให้แต่ว่าถ้าเกิดเปิดไปแล้วเจออะไรเนี่ยก็อย่าว่ากันนะหรือว่าอย่าอะไรมากนะแต่ห้องคาราโอเกะห้องที่หนึ่งอ่ะคุณผู้ฟังมันล็อกกุญแจอยู่นะฮะ นะครับนั่นหมายความว่า ตอนแรกเนี่ยที่พนักงานบอกเนี่ยว่ามันมีลูกค้าอยู่มันไม่ได้เป็นความจริงฮะเขาโกหกครับห้องนี้เขาปิดตาย นะฮะจนในที่สุดเจ๊ก็เอากุญแจมาเปิด อานิจาคุณผู้ฟังเปิดตูไปปั๊บนะฮะข้างในคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าเจออะไรนะฮะข้างในห้องคาราโอเกะมาเนี่ยห้องที่หนึ่งเนี่ย มันมีต้นโพฮะ แต่โอ้เรื่องนี้คุณฟังมันมีต้นโพซึ่งเขาสร้างนะครับร้านเนี่ยนะฮะ ให้โพเนี่ยมันมาอยู่ในห้องนะฮะ ให้มาอยู่ในห้องแล้วก็ ข้างหลังเนี่ยมันก็ ปกปิดด้วยหลังคาแต่ว่ามันมีต้นโพต้นใหญ่ด้วยนะอยู่ในห้องนี้ นะครับเต้บอกว่าแหมพอเข้าไปถึงปั๊บเนี่ยเห็นต้นโพเนี่ยก็แหมแทบช็อกแล้วนะฮะนะครับโอ้มันเป็นไปได้ไงมีต้นโพอยู่ในห้องนี้ แล้วที่หนักไปกว่านั้นนะฮะมันมีชุดนะครับเด็กนั่งดิ้งนะฮะชุดเด็กนั่งดิ้งนะฮะแขวนอยู่ด้วย นะครับเขาไม่รู้ว่ามันหมายความว่าไงก็เลยพยายามที่จะถามเจว่ามันคืออะไรนะฮะไม่ทันได้ถามมาตอนนั้นนะฮะ ก็เหลือบไปเห็นนะฮะข้างล่างที่พื้นคุณผู้ฟัง เจ้าชายเพื่อนของเต้นอนอยู่จริงๆฮะนอนอยู่ในห้องนี้จริงๆอยู่ใต้ต้นโพนี้แหละนะครับแล้วก็มีชุดเด็กนั่งดิ้งอยู่ด้วย เท่านั้นแหละก็พยายามที่จะปลุกนะฮะปลุกชายเนี่ยให้ตื่นขึ้นมานะครับชายเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาจริงตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจนะครับแล้วก็สลึมสลืออยู่นะฮะว่าตัวเองมาอยู่ในห้องนี้ได้ยังไง เต้ก็เลยถามว่าเฮ้ยชายแล้ว เองมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยห้องนี้เขาปิดอยู่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้มาอยู่ได้ไง ชายก็เลยเล่าให้ฟังฮะ เขาเล่าให้ฟังก็บอกว่าตอนที่เขาเดินออกมาจากห้องคาราโอเกะห้องที่สองเพื่อที่จะไปตามน้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่เขาหมายปองไว้นะฮะหมายตาไว้นะฮะพอเขาออกมาจริงเนี่ยเขาบอกว่าเขาเจอจริงๆฮะแต่น้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับพาเขาเดินเข้ามาในห้องนี้แหละ แล้วมันเข้าไปได้ไงคุณฟัง มันเข้าไปได้ไงในเมื่อคุณมันล็อกกุญแจอยู่นะฮะตอนนั้นเนี่ยถามบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยนะก็เลยต้องเค้นถามเจว่ามันอะไรกันแน่นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับนะฮะ ชายก็บอกว่าเต้ก็บอกว่าเต้ถ้างั้นเดี๋ยวเรียกพนักงานนะเด็กนั่งดิ้งมา อยากรู้ว่าเป็นคนไหนเขาก็เรียกเด็กมานะครับที่อยู่เนี่ยนะครับพอชายเห็นนะฮะชายบอกว่าไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้นะฮะ นะครับพอไม่ใช่คนนี้ปั๊บเนี่ยเจนึกขึ้นมาเลยนะครับของร้านว่า โอ้ย น่าจะเป็นน้องนี้แน่คนนี้แน่นอนน้องแนนชื่อแนนนะฮะขออนุญาตด้วยนะครับชื่อแนนนะฮะน่าจะเป็นน้องแนนเขาเอารูปมาให้ดูครับหยิบรูปน้องแนนมาให้กับชายดู ว่าคนนี้หรือเปล่าที่พามา ชายเห็นปั๊บบอกว่าคนนี้ใช่เลยฮะนี่แหละคนนี้ที่พาเข้ามาในห้องนี้ เท่านั้นแหละคุณฟังเชื่อไหมว่าโหมันเป็นอะไรที่แทบช็อกกันทุกคนเลยนะฮะ เต้ก็ด้วยความที่ไม่ยอมนะฮะ ก็เลยต้องเค้นความจริงจากเจ้าของร้านได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับห้องนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนผมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องแนนคนนี้แหละ นะฮะที่เป็นคนพามาเจ๊ก็เลยเล่าให้ฟังนะฮะว่าเล่าให้ฟังแล้วก็อย่าว่าอย่าโกรธอะไรกันเลยนะ ฮะ เต้ก็บอกโอเค จะไม่โกรธอะไรนะฮะเล่าให้ฟังเถอะว่ามันเป็นไงคุณฟังเชื่อไหมว่าน้องแนนเนี่ยเด็กที่พาชายเข้ามาในห้องนี้ นะครับเขาบอกว่าเคยเป็นเด็กนั่งดิ้นอยู่ที่ร้านนี้แหละนะครับเป็นเด็กหน้าตาดีนะครับแต่ว่าเขาไปผูกคอตายฮะผูกคอตายอยู่ที่ใต้ต้นโพต้นนี้เลยแล้วก็ในห้องคาราโอเกะหมายเลขหนึ่งนะฮะไปผูกคอตายที่ต้นโพนี้แหละนะครับด้วยความตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าแนนเนี่ยมีแฟนนะฮะแต่ว่าแฟนเนี่ยด้วยความหึงระแวงนะฮะว่า แนนเนี่ยมีผู้ชายอื่นหรือเปล่าว่าไปแอบขายบริการอะไรหรือเปล่านะฮะแต่แนนว่าไม่ได้ไปขายบริการแค่เป็นเด็กนั่งดิ้งนะฮะแต่แฟนนี่ไม่เชื่อนะฮะก็พยายามที่คอยทะเลาะอยู่อย่างนั้นแหละเกือบทุกวันส่วนน้องแนนเนี่ยเขาก็ทนไม่ได้ครับน้อยใจนะที่แฟนเขาคิดอย่างนั้นเขาก็เลยผูกคอตายที่ร้านนะครับนะฮะที่ต้นโพต้นนี้เลยแล้วก็ที่ห้องห้องนี้แหละนะครับ เลยมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นด้วยความสงสัยอีกว่าเอ้า น้องแนนผูกคอตายที่นี่แล้วทำไมเขาต้องมาทำกับเพื่อนเขาแบบนี้นะเต้ถามอย่างนี้นะฮะนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าว่าทำไมเขาต้องมาแกล้ง ชายนะฮะต้องพาชายเข้ามาในห้องแบบนี้ด้วยนะฮะชายก็เลยคิดนะครับตอนนั้นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ชายเลยเอ่ยขึ้นมานะครับว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่า เต้ก็เลยถามว่าเพราะอะไร นะฮะคุณผู้ฟังจำได้ไหมนะฮะที่ผมบอกว่าเขาไปจอดรถครับ ชายก็เลยเล่าให้ฟังน่าจะเป็นแบบนี้นั่นก็คือตอนที่เขาเอารถของเขาเนี่ยไปจอดแบบสีถลอกกันก็เลยโกรธครับพอโกรธปั๊บเท่านั้นแหละนะฮะชายบอกว่าเขาก็เลยกระทำนะฮะสิ่งที่รุนแรงลงไปนั่นก็คือไปถีบโต๊ะฮะถีบโต๊ะที่เขาตั้งน้ำแดงไว้บูชานะฮะหรือว่าตั้งน้ำแดงไว้ให้ไอ้น้องในนี้แหละไปถีบนะครับแล้วก็พูดคำหยาบด้วย ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องนี้คุณผู้ฟังนะครับน่าจะเป็นเหตุการณ์นี้ ทำไงได้ตอนนี้ มันเจอแบบนี้แล้วเจ้าของร้านบอกว่านี่ไอ้น้อง ยังไงเนี่ยน้องก็ต้องไปขอโทษเขานะ ที่น้องทำแบบนี้ไปถีบโต๊ะเขาทำไมนะฮะนี่เครื่องเส้นไหว้เขาน้ำแดงอะไรเนี่ยนะแต่ตอนนั้นชายบอกว่าเขาอาการเมาอ่ะนะฮะพอถอยรถไปชนนะครับกลัวว่ารถตัวเองเนี่ย มีเป็นรอยนะครับก็เลยเกิดอาการโกรธขึ้นมาก็เลยไปถีบนะครับก็เลยต้องไปขอเข้ามานะฮะเข้ามาไม่พอตอนนั้นเนี่ยชายบอกว่าเขาอยู่ไม่ได้เลยนะฮะ ใจเนี่ยลุกลี้ลุกลนนะครับก็เลยต้องไปหาพระนะฮะ ไปหาพระในวัดเลยนะครับวันต่อมานะครับเพื่อที่เนี่ยรดน้ำมนต์นะครับแล้วก็ทำบุญนะฮะพอไปถึงที่วัดเนี่ยนะครับพระบอกว่าแม่พระเหมือนกับว่ารู้เลยนะฮะคุณผู้ฟังนะครับนี่คือความเชื่อตรงนี้นะฮะคุณผู้ฟังพระเหมือนเรารู้เลยว่ามาทำอะไรนะครับพระบอกว่ารู้ไหมว่า สิ่งที่คุณไปทำมาเนี่ยมันไม่ดีเลย นะฮะแล้วก็คุณไปด่าเขาด้วย ไปด่าน้องผู้หญิงเขาด้วยพระพูดอย่างนี้เลยนะ พระบอกว่าเนี่ยให้สัญญาได้ไหมเนี่ยตอนนี้น้องผู้หญิงคนนี้เข้ามาด้วยนะถึงขนาดนั้นเลยคุณฟังตรงนี้ความเชื่อนะฮะยังไงก็ใช้ดุลพินิจหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วทีนี้พระบอกว่าเอางี้สัญญาได้ไหมนะฮะว่าจะไม่ดื่มเหล้าแล้วนะฮะสัญญาคือสัญญาสาบานกันเลยอะนะฮะว่า ไม่ดื่มแล้วเพราะว่าอาการดื่มเหล้าเนี่ยพอเมาเนี่ยจะไปทำเหตุการณ์แบบนี้นะฮะก็เลยทำให้ไอ้น้องคนนี้แหละเขาเกิดอาการที่ว่าเขาโกรธขึ้นมานะครับชายบอกว่าโอเคสัญญาบานนะครับว่าต่อไปจะไม่ดื่มแล้วนะครับ หลังจากนั้นคุณฟังกลับจากวัดเสร็จสับเรียบร้อย นะฮะวันต่อมา ด้วยความที่ตัวเองเป็นวัยรุ่นและก็นักดื่มด้วยนะฮะ ไม่ฟังฮะ เขามีงานนะครับเต้บอกว่าเหมือนเดิมเลยไปด้วยกันนะฮะไปถึงเนี่ย เจ้าชายดื่มนะฮะดื่มเบียร์นั่งดื่มเบียร์นะครับเต้ก็เลยถามเต้ก็เลยว่าเอ้ย แกบอกว่าแกไม่ดื่มแกสาบานแล้วด้วยนะฮะว่าจะไม่ดื่มเนี่ยเองมาเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ เจ้าชายบอกว่าไงรู้ไหมชายบอกว่าโอ้ย มันไม่ได้ดื่มเหล้าเนี่ยมันดื่มเบียร์นะฮะ มันพูดอย่างนี้เลยนะฮะท้าทายนะท้าบอกว่าท้าทายเลยว่าเขาไม่ได้ดื่มเหล้าเขาดื่มเบียร์ นะฮะแล้ววันเดียวกัน เขาดื่มเบียร์เสร็จคืนนั้นนะฮะ เขาพารถมอไซค์ไป พอแยกย้ายกับเต้นะฮะ ชายก็ขับรถกลับบ้านคุณผู้ฟังจำไหมว่า ชายมาประสบอุบัติเหตุนะครับ กลางสี่แยกโดนชนนะฮะชนกับรถเก๋ง แต่ไม่เสียชีวิตนะฮะไม่มีการตายเกิดขึ้นแต่ว่า มีอาการแบบเจ็บสาหัสนั่นก็คือขาหัก นะครับแล้วก็แขนเขาอะนะมือของเขาที่ ชอบไปยกแก้วเหล้าไปดื่มเนี่ยหักด้วย ขาก็ทำให้ขากระเพกไปเลยนะครับเป็นคนขากระเพกไปเลยแล้วก็แขนเนี่ยนะครับใช้การไม่ได้ด้วยยกไม่ได้ด้วย นี่คือความเชื่อคุณผู้ฟังตรงนี้บอกว่านั่นแหละเป็นเพราะว่ามึงสัญญาไว้มึงสาบานไว้แต่มึงไม่ทำตามนะฮะ เขาก็เลยมาเอาคืนหรือเปล่านะฮะกับการที่สัญญาไว้แล้วก็ไม่ทำนะฮะ นี่คือตรงนี้เป็นความเชื่อนะครับแต่ว่าหรือว่าอาจจะเป็นความประมาทของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะตอนนี้แต่ว่าเต้เนี่ยบอกว่าน่าจะเป็น สิ่งแรกมากกว่านะครับที่ไปสัญญากับน้องเขาไว้ว่าจะไม่ดื่มนะฮะแล้วทำไม่ได้ นะฮะจนในที่สุดตัวเองก็มาประสบอุบัติเหตุทำให้แขนหักนะฮะขาเขาหักเดินกระเพกกระเพกนะฮะหลังจากนั้นเขาก็ ไม่ยอมนะ แต่เขาไม่เสียชีวิตคุณฟังทุกวันนี้เขายังอยู่นะครับแต่ว่าอยู่ด้วยความเนี่ย เดินขาลากอยู่นะครับแขนเขาใช้การไม่ได้แต่เขายังดื่มนะทุกวันเต้บอกว่าโอ้ยดื่มหนักกว่าเก่าด้วยเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่านะครับเป็นเรื่องจริงนะฮะแล้วก็หลายคนเนี่ยเคยเจอมาแล้วด้วยนะที่ร้านอาหารแห่งนี้นะครับแล้วก็ต้นโพต้นนี้มีจริงๆนะฮะ นะครับเคยมีนะฮะลูกค้าเนี่ยไปบอกเจ๊นะเจ้าของร้านบอกว่าทำไมไม่เอาทิ้งใช่ไหมไม่ฟันทิ้งมันฟันไม่ได้มันทำลายไม่ได้นะครับเพราะว่าต้นไม้ต้นนี้ต้นไทรต้นโพเนี่ยมันมีเจ้าของนะฮะ ยิ่งตอนนี้เนี่ยน้องแนนเนี่ยไปผูกคอตายที่นั่นนะครับแล้วก็วิญญาณเขายังอยู่ที่นั่น มันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะฮะนะครับไม่สามารถที่จะตัดต้นไทรต้นโพต้นนี้ทิ้งได้เลยนะจนแล้วจนรอดคุณผู้ฟัง ร้านอาหารร้านนี้ เขาปิดไปแล้วฮะนะครับ ปิดไปแล้วนะครับ ปิดกิจการนะฮะแล้วตอนนี้กลายเป็นร้านอย่างอื่นแล้วนะครับ แล้วต้นโพต้นนั้นยังอยู่นะฮะ นะครับ ร้านอย่างอื่นนั่นหมายความว่าเป็นร้านอาหารเหมือนกัน แต่ว่าเป็นร้านแบบอื่นนะฮะ เอาเรื่องนี้ ประมาณนี้คุณผู้ฟังที่เกิดขึ้นนะฮะเกี่ยวกับต้นโพที่อยู่ในร้านอาหาร ทั้งต้นเลยครับ โอ้โห ได้มีผู้หญิงผูกคอตายน้องแอนนะฮะเด็กนะนั่งดิ้งที่นั่นแหละนะครับ ก็เลยทำให้ เกิดเหตุนี้ขึ้นมาทำให้ชายเนี่ยต้องไปเจอสถานการณ์แบบนั้นนะครับ นั่นหมายความว่าคนที่ชายไปเจอเนี่ยตอนแรกในร้านอาหารเนี่ย ก็อาจจะเป็นภาพของแนนจริงๆอ่ะนะครับ เป็นเด็กหน้าตาดีหน้าตาสวยนะฮะแล้วก็ยืนมองอยู่ส่งยิ้มให้นะครับ ด้วยความที่ตัวเองก็โอเคนะฮะอยากจะได้เด็กนั่งดิ้งอยู่แล้ว ก็เลยไปชอบขึ้นมาเลยพยายามที่สรรหาต้องหาให้เจอจนในที่สุดก็ไปเจอแบบนี้จริงๆคุณผู้ฟังเอาละประมาณนี้นะฮะฟังเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกแล้วกันนะครับ